ทำไมมัน อืม เดี๋ยววันหยุดต้องไปหาขาตั้งให้ได้
ที่มอไซค์ไง
<laughs> เขาท่าเนาะ เออเดี๋ยววันหลังต้องยืม เฮ้ยวันนี้ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อย แสดงว่าป้าทำไม่อร่อย ก็เลยปรุงอร่อย แล้วถ้าวันไหนเขาทำน้ำซุปอร่อยแล้วปรุงจะไม่อร่อย
โมชิมก่อนแล้ว
อืม หรือหิวไม่รู้
หิวมั้ง
แต่อร่อยจริงๆ
ไม่รู้โมกินมันก็รสชาตินี้ตลอดเพราะว่าปรุงเองตลอด
อืม
พูดเล่นไปพูดเล่นมากูเริ่มคิดแล้วหักจริงปะวะ
ถูก จริงจังปะล่ะไม่จริงหรอกมั้งพูดเล่นมั้ง หรือจริง
ไม่รู้แบบพี่เปิ้ลเดินมาเหมือนพูดเล่นนะเมื่อเช้าหัก5,000นะมึง
อืม เออ
แล้วเขาก็หัวเราะ
อืม
แล้วเมื่อกี้พี่นุ้ยถามรู้ยังรู้ยัง
เล่นมั้ง อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าพูดเล่นหรือพูดจริง
เขาอาจจะเมาส์กันเรื่องนี้อยู่ก็ได้ แล้วก็แบบเมาส์ไปแกล้งมันอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
แต่วันนั้นพี่นุชก็ไม่ได้พูดนะวันที่มาใส่แล้วอะ
อืม อืม
ที่มาเจอโรงอาหารเห็นไหมเขาบอก
เออ
เขาก็พูดแค่ว่าเจ้านายค่ะ
อืมก็
แต่พี่นุชก็บอกว่าไม่ได้บอกเจ้านายไปว่าใครทำ
อืม
พี่ก็ไม่ได้บอกไม่รู้จะบอกไปทำไมพี่นุชบอกเนี่ย
อืม
ก็ของมันเก่าแล้ว
เพราะของมันชำรุดเนาะ
อืม
ก็ของมันชำรุดอะ
อืมพี่นุชก็บอกว่าของมันเก่าแล้ว
มัน หมดอายุการใช้งานก็ต้องมีบ้างหรอวะการทำงานกับชิ้นงานมันก็ต้องมีชำรุดบ้างเป็นเรื่องปกติ
อืมพี่นุชก็บอกเจ้านายแค่ว่ารู้แล้วค่ะว่ามันหักอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะถ้าเกิดอย่างนี้แล้วของอะไรชำรุดหักหมดหักหมดแล้วอย่างนี้ใครจะกล้าทำงานใครจะกล้าแตะอะไร ใช่ปะล่ะ
เขาอาจจะพูดเล่นมั้งไม่รู้เหมือนกัน
อืมแม้แต่ความเป็นจริง
ก็รอดูสลิปเดือนหน้าวิกหน้า
ความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดแบบที่ไหนที่ไหนก็อย่างนี้ก็ใบเตือนแต่เรื่องหักเงินไม่มีหรอก ถ้าอย่างเก่งอะนะก็แค่ใบเตือนแค่นั้นอะ
ไม่รู้พอพูดหลายๆครั้งพอเร
ก็เริ่มิ่แต่ง
มคิดแล้วเออเริ่ม โดนหรือเปล่า
อืมถูกใจตรงที่ได้หมูสับเยอะเนี่ย เพราะว่าอย่างอื่นไม่มีมีหมูสับอย่างเดียว
เอาโทรศัพท์ออกก่อนให้
เออเผ็ดร้อนแต่พริกเยอะ
พัดลมมันไม่ได้เปิด
จริงๆลมมันน่าจะมานะ
ฝั่งนู้นมีลมแต่ฝั่งนี้ไม่มี
เออ
พอพูดบ่อยๆก็เลยระแวงว่าโดนหักหรือเปล่าถ้าหักก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอให้แจ้งค่าใช้จ่ายนิดนึงว่ามันเท่าไหร่
อืม แต่ถ้า
5,000ก็ไม่ใช่ปะ
มันไม่ถึงแล้ว200แหละ น่าจะแกล้งอ่ะแหละน่าจะหยอก
เพราะว่ากูเห็นขาที่ใส่ใหม่ก็ไม่น่าจะเป็นขาใหม่นะกูว่าน่าจะเป็นขาเก่าต่อใหม่มากกว่า
น่าจะหยอกเล่นนั่นแหละ ไม่มีหรอก เพราะที่ไหนๆอะถ้าอะไรอย่างนี้ของบริษัทอะอย่างนี้ก็ใบเตือนอย่างสุดๆแล้วอะนะ
โอ้ยถ้าเก็บมาแบบนี้พี่หลุยก็คงโดนไปแล้วล่ะ
อืม แต่อันนั้นไม่โดนเพราะอะไรมัน
ขอนออืม เขาปิด
อืมอืม
ล็อก แต่เขาส่งซ่อมอยู่นะ
อืม โอ้ร้อน เผ็ดร้อน
ไม่ซีเรียสหรอกถ้าจะหักก็จ่ายค่าใช้จ่ายมาแค่นั้นแหละ
ถึงหักมันก็ไม่ราคานั้นหรอกมด ราคามันไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ ถ้าเกิดจะหักทำไม พูดถึง ความเป็นจริงอะนะเดี๋ยวหนูซ่อมให้ก็ได้ถ้าราคา5,000อะซ่อมไม่ถึงอะเอาไปซ่อมร้านอะ
แต่เขาไม่น่าหักหรอกถ้าหักเขาน่าจะแจ้ง
อืม
หนูคิดว่านะเขาคงไม่มานั่งพูดเองหรอก
ไม่หักหรอก
เขาคงให้พี่เปียแจ้งไปแล้วแหละ
อืม
มั้งนะ
มันใส่พริกเยอะทำไมเนี่ย ใส่เองเผ็ดเอง มันร้อนด้วยไงมันเลยเผ็ดเยอะ
อิ่มแล้วเนี่ย
อืมเผ็ดร้อน ป้าบ่นว่าถ้วย50-60ใบหายเหลือตอนนี้เหลือไม่เหลือ10กว่าใบเขาอะถ้วยก๋วยเตี๋ยวใครจะเอาไปไหน
คนเอาไปในไลน์ พี่หนุ่ยกับหมวยยังชอบขโมยช้อนกันประจำ
อืม แต่อย่างว่านะคนเรามันไม่เหมือนกันนะเนาะ
ยืมยืมแล้วก็ขี้เกียจเดินมาคืน
อืม
ก็ยาว ร้อน ร้อน บ๊ายบายแล้วว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเผ็ดร้อน